ว่าคนละครึ่งเฟสนี้ได้รับเสียงตอบรับประชาชนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่เป็นคนใหม่หรือว่ายังไม่ได้กดสิทธิ์ยังสามารถที่จะยืนยันสิทธิ์ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตลอด
ครับ อืม เออนี่เนี่ย
24 ชั่วโมง
ต้องย้ำเรื่องนี้เลยนะ
อืม
คนที่เขาเป็นคนที่เคยใช้โครงการระยะที่4มาก่อนเนี่ยเขาก็เอ๊ะเราจะได้สิทธิ์หรือเปล่าคือได้อัตโนมัติอยู่แล้ว
ใช่แค่คุณแต่คุณต้องไปกดว่าใช้ขอยืนยันสิทธิ์แค่นิดนึงคุณก็ได้แล้ว
อา เข้าไปในแอปเป๋าตังเหมือนเดิมเลยแล้วก็กดยืนยันสิทธิ์ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยกดปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลย
ใช่ ใช่ ยังไงก็ถ้าคนที่ยังไม่ได้ใช้หรือกำลังลังเลไปกดยืนยันสิทธิ์ภายในวันที่ 14 กันยายนนี้
เอออีก10วัน
10 วันเท่านั้น
มีเวลาให้ใช้จ่ายครั้งแรกอีก10วัน
แปด
ผมก็จะนิ่งนอนใจไม่ได้เพราะว่าผมจะไปใช้ปลายเดือนไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคุณ ใช่กดนิดนึงนิดนึงซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆอย่างน้อยก็
ผมต้องใช้ก่อน ผมต้องใช้จ่ายครั้งแรกก่อน
ใช่
อา
จะใช้ประหยัดนิดนึงแต่ว่าผู้เข้าร่วมโครงการก็ยังสามารถผู้ประกอบการเองก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่
นะฮะ
5 ได้ด้วยนะคะจนกว่าที่กระทรวงการคลังจะปิดรับสมัครนะคะ
ครับผู้ประกอบการร้านค้าก็สนใจเข้าร่วมได้
ไปทางเว็บไซต์ อืม
นะฮะเขายังเปิดรับเรื่อยๆ
อืม อืม
นะ